บุญกฐินนะคะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ ยี่สิบ บาทก็ก็มีวิมานบนสวรรค์ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ได้ยินเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบ่อยมากนะคะ แต่นะคะ พี่มิ้นฟังไปแล้วก็มี คำอธิบายเพิ่มเติมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะว่าจิตของผู้ทำเนี่ยจะต้องมีศีลบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีใจที่บริสุทธิ์ณตอนนั้นน่ะมีจิตศรัทธาที่มากศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีปัญญาเข้าใจในบุญด้วย เมื่อเข้าใจในบุญเนี่ย ณขณะที่ใจเราน้อมไปถึงบุญ นึกถึงแต่ว่า เอ๊ะ เออเงินเนี่ย ยี่สิบบาทนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มันเป็นไปตามกำลังของเรา ตามกำลังในที่นี้นะคะ ขยายความนิดนึงนะคะ มีมาก ก็พยายามฝึกที่จะสละให้มากขึ้นนะคะ อ่า พยายามสละให้มากขึ้น อย่างเช่น อ่ะ นะ เราแบบอืม ไม่ซื้อกระโปรงตัวหนึ่งหกเจ็ดร้อย เอาหกเจ็ดร้อยนี้ไปทำบุญกฐินดีกว่า อ่ะ ถ้าสำหรับสำสำหรับคนที่อยากจะขัดเกลานะคะ แต่ว่าถ้าเกิด เฮ้ย เราขาย ของได้แค่กำไรวันละร้อย แล้วเราทำบุญยี่สิบนี่มากนะ ถือว่าเราแบบแบ่งกำไร ที่เราได้วันละร้อย ทำบุญยี่สิบนี่เยอะนะคะ ดังนั้นคำว่าทำบุญตามกำลังต้องไม่โกงศักยภาพของตนเองด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ทำบุญตามกำลังแล้วนะ แล้วใจก็นึกถึงคำว่านึกถึงบุญเนี่ยไม่ใช่นึกถึงว่าเราจะได้อะไรจากการทำบุญนี้นะคะ แต่นึกถึงว่าการสละนี้เนี่ยนะคะเป็นไปเพื่อเออเราจะได้ไม่ไม่ขี้เหนียว เราจะได้เออเสียสละและเห็นเออ เห็นความสุขของสิ่งที่เราจะให้บ้างอะไรเงี้ย เช่นอ่ะเราทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ เฮ้ยตัวเราเราก็ชอบนะการปฏิบัตินะคะ แต่เราไม่ค่อยมีเวลา เออแล้วเราจะมีส่วนได้สร้างสถานที่นะคะ ที่หลบแดดกันฝนนะคะ เออที่ที่อ่ะอย่างมีความอำนวยความสะดวกพอประมาณนะคะอาจติดพัดลมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเรื่องอากาศร้อนหรือว่าอ่ะนะคะ ตอนมืดถ้ามีการทำวัดสวดมนต์ก็ติดมุ้งลวดหน่อยกันมาลงกันมาแรงอ่ะเนี่ยสมมุติเนาะเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าไม่ได้เราไม่ได้สนับสนุนวัดที่แบบโอ้โห นะแบบต้องสร้างวิจิตรพิสดารเน้นความขลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราแค่สร้างอาคารที่เรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยนะคะ แล้วเรานึกไปถึงว่าเฮ้ยเราได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนการเอ่อ สืบต่อพระศาสนาด้วยการสอนหรือการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมอ่ะเนี่ยนะคะ เห็นไหมเราไม่ได้นึกถึงตัวเองเลย เรานึกถึงแต่ประโยชน์ที่บุญนั้นจะจะจะเป็นไปนะคะ เป็นไปเพื่อคนอื่นด้วย ไม่ได้เป็นไปเพื่อเพื่อตัวเองด้วย ไม่ได้อธิษฐานเลยด้วย เราไม่ได้อธิษฐานเลยว่าโหขอให้ข้าพเจ้า เอ่อรวยเป็นเศรษฐีถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้อะไรเงี้ย <laughs> อันเนี้ยบุญก็จะน้อยลงไปเนี่ยนะคะ ดังนั้นต้องประกอบด้วยศรัทธา ต้องประกอบด้วย การที่เราวางใจที่ถูกแล้วก็ต้องประกอบด้วยความตั้งใจที่จะละกิเลสแล้วก็ต้องประกอบด้วยการที่นะคะระลึกนึกถึงประโยชน์ของสาธารณะนะคะไม่นึกถึงแต่ตนเองเนาะดังนั้นเห็นความอัศจรรย์ของใจไหมคะที่เป็นบริบทที่ทำให้นะคะเอ่ออาจจะเป็นในสมัยพุทธกาลที่ทำบุญนิดเดียวแต่ทำไมได้ไปเกิดบนสวรรค์เนาะส่วนใหญ่จะเป็นคำบทสนทนาของพระโมคคัลลานะเนาะที่ท่านขึ้นไปบนสวรรค์แล้วก็ถามว่าเทพธิดาท่านทำบุญอะไรมาอะไรเงี้ยท่านก็จะตอบว่าข้าแต่พระคุณเจ้าอะไรเงี้ยนะคะเอ่อตอนที่สมัยเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงมาได้เสวยทิพยสมบัติอยู่อยู่บนวิมานนะคะดังนั้นเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของสวรรค์สมบัติ นะคะแต่ถ้าทำบุญด้วยการนะคะขจัดกิเลสไปด้วยมันก็จะได้เป็นบุญ อ่านะคะเป็นทานนะคะทานการให้เพื่อพระนิพพานนะคะเช่นเดียวกันได้ทั้งทานบารมีนะคะแล้วก็เป็นไปเพื่อนะคะพระนิพพานได้เช่นเดียวกันค่ะ